สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่บ้านสายลุยคนนี้ค่ะ บนการขายออนไลน์ ภายใต้แบรนด์นางงามของคุณบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลนะจ๊ะ นี่ค่ะ สภาพแม่ค้าอดหลับอดนอนมา 3 วันเต็มนะคะ รับโยนออเดอร์กันอยู่ในแบรนด์ค่ะ ลูกค้าให้ความสนใจกันมากๆจริงๆ กับโปร 5 ที่บอสกำลังทำการตลาดอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งโปร 5 ของเราก็จะมีตัวนี้ค่ะเซรั่ม face serum 2หลอดนะคะ แล้วก็เป็น neck serum 2หลอดค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวยาสีฟันตัวนี้ค่ะ 1 หลอดนะคะ โปรนี้จากราคาเต็ม 3,079 บาท เหลือ 1,200 บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีกันทั่วประเทศเลยจ้ายอมรับว่าลูกค้าให้ความสนใจกันมากออเดอร์เยอะจริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้ที่แม่ค้ามาทำคลิปก็เพราะว่าตัวเองของที่ใช้อยู่นี่ค่ะ หมดแล้วนะคะ เพิ่งได้ล้างหน้าอย่างเป็นทางการค่ะ ก็ปกติตัวเองก็จะใช้ face serum นางงามอยู่แล้วนะคะ ใช้มานานแล้วด้วย ใช้มาแบบเกินปีครึ่งอะค่ะ บอกเลยว่าผิวหน้ามันก็โอเคอะเนี่ยค่ะ มันก็กระชับดีแล้วก็เด้งๆดีนะคะ นี่ตัวนี้ที่จะหมดนี่เลยค่ะ แกะใหม่ค่ะ แกะใหม่เป็นตัว Neck Serum นางงามหรือเซรั่มคอตึงนั่นเอง ตัวเนี้ยมันจะเป็น product ที่สำหรับการทาคอนะคะสำหรับคนที่มีคอแบบคอเหี่ยวๆอะค่ะนี่ก็เป็นแล้วค่ะ อายุก็เยอะแล้วเนาะใกล้เลข5แล้วค่ะ คนที่ถุงใต้คางเยอะๆอะค่ะ ก็ใช้ได้ แต่ตัวเราอะไม่ค่อยได้ใช้เนื่องจากว่าเราอะจะใช้เซรั่มรักแร้นางงามทามานานมากแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกับตัวนี้ค่ะ นี่เลยค่ะใช้ร่วมกับตัวนี้นะคะ ผสมทาหน้าได้นี่นะคะ เพราะตัวเนี้ยเขาจะมีโบท็อกเยอะมากๆ ส่วนผสมทั้งสองอย่างเนี่ยเขาจะใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้จะมีโบท็อกเยอะกว่า มีสารสกัดจากดอกเอเดลไวท์ค่ะ แล้วก็มีสารสกัดนาโนจากทอง 24K ค่ะ ตัวนี้เราใช้เราก็สามารถผสมกันได้เลย แล้วสามารถทาได้เลยนะคะ ใต้ตารอบดวงตาทาได้หมดเลยค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ประมาณถ้าเป็นตอนเช้าทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีแล้วก็ทากันแดดทับค่ะ ตัวเราเองอะใช้แบรนด์เดียวจริงๆ ใช้มานานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ไปใช้แบรนด์อื่นอีกเลย เพราะว่ามันตอบโจทย์กับเรามากๆค่ะ มันง่ายสะดวกคือหลอดเดียวมันจบเลยค่ะ จะใช้อย่างอื่นก็คือครีมกันแดด แต่อีกไม่นานบอสกำลังจะทำครีมกันแดดออกมาแล้วนะคะ เชื่อว่าต้องดีแน่นอน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เราใช้เองค่ะ เราใช้เองแล้วเราก็ขายเองแล้วก็ขายแบรนด์เดียวด้วยไม่ขายแบรนด์อื่นค่ะ คือยอมรับเลยว่าคุณณวัฒน์ทำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆออกมามากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปร 5 นะคะ หรือว่ามีโปรสนใจเป็นโปรอื่นๆ เราก็มีทุกโปรนะคะ ทักถามแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทาครีมก่อนนะ